เมื่อไหร่จะเห็นผลทำไมฉีดแล้วไม่เห็นตึงเลยคะ คลิปนี้ก็เอาใจมือใหม่อีกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เคยฉีดโบมาก่อน แต่อยากฉีดเพราะว่าคนอื่นเขาทำกัน เราก็จะมีความกังวลเนาะว่าเฮ้ยฉีดไปแล้วฉันจะเป็นยังไง เจ็บเยอะไหม เมื่อไหร่จะเห็นผลทำไมฉีดแล้วไม่เห็นตึงเลยคะ วันนี้มาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นนะทุกคน ทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนว่าการฉีดโบอ่ะมันเป็นการฉีดเพื่อไปลดการทำงานของกล้ามเนื้อ ดังนั้นปัญหาใดๆก็ตามที่มันเกิดจากกล้ามเนื้อทำงานมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นรอยย่นหน้าผากตรงนี้นะ รอยขมวดคิ้ว หรือว่ารอยหางตา ถ้าดูประกอบกับอันเนี้ยจะสังเกตว่าหน้าผากก็คือเกิดจากกล้ามเนื้อ frontalis บริเวณนี้ หางตาก็คือกล้ามเนื้อ orbicularis บริเวณนี้ แล้วก็หว่างคิ้วก็คือกล้ามเนื้อบริเวณนี้ที่มันทำงานมากเกินไป ส่วนการฉีดกรามเนี่ยก็เป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อมัดนี้ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อ masseter มันทำงานน้อยลง หน้าเราก็จะเรียวขึ้น V ขึ้น ทีนี้ถ้าดูไซส์ของกล้ามเนื้อ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่าขนาดกล้ามเนื้อแต่ละมัดอะจะมีขนาดไม่เท่ากัน กล้ามเนื้อที่มีขนาดเล็กกว่า บางกว่า มันก็จะเห็นผลได้เร็วกว่า ส่วนกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่กว่า ก็จะต้องรอนานกว่านิดนึง สรุปเลยนะ ถ้าเราไปฉีดริ้วรอยอ่ะมันจะเริ่มออกฤทธิ์ที่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เต็มที่ก็คือสองวีค เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อเล็กๆ ส่วนถ้าเราไปฉีดกรามเนี่ย เห็นไหมกล้ามเนื้อใหญ่มาก ใหญ่โตเลย หนาด้วย อันนี้เราก็จะต้องรอเริ่มเห็นผลประมาณ สี่ สัปดาห์หรือว่าเดือนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าฉีดไปวันนี้ พรุ่งนี้โทรหาคลินิกแล้ว ทำไมไม่ตึง ทำไมหน้ายังไม่เรียว ก็ตามนี้นะ จะต้องรอนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของรอยเข็มอ่ะก็จะเป็นจุดเข็มเล็กๆ วันรุ่งขึ้นก็หาย แต่ถ้าเกิดว่ามีจุดช้ำ จุดเขียว ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ไม่เกินนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ